หนูเล็กโพสต์ถึงคนที่ชอบเข้ามาขอเงินพร้อมติดแฮชแท็กสงสารฉันเถอะกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับหนูเล็กก่อนบ่ายหรือหนูเล็กภัทราวดีปิ่นทองที่สร้างตัวเองจนหลายคนมองว่ารวยมีครบทุกอย่างและเข้ามาขอเงินกับหนูเล็กเป็นจำนวนมากหนูเล็กก็เลยอยากจะฝากบอกไปถึงเหล่าบรรดาคนที่ชอบเข้ามาขอเงินโดยบอกว่าสงสารฉันเถอะให้หยุดขอเงินคนอื่นแล้วเอาเวลาที่เล่นโทรศัพท์ไปกดหาวิชาอาชีพให้เหมาะกับตัวเองหรือให้ดูเธอเป็นตัวอย่างที่ขยันทำมาหากินทุกอย่างขายทั้งของกินของใช้โดยเธอได้มีการโพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าอย่ามองแต่ว่าฉันมีเงินเยอะฉันรวยฉันมีครบอย่างและเข้ามาขอเงินฉันเหมือนฉันต้องให้กับทุกคนแฮชแท็กสงสารฉันเถอะถ้าฉันจะมีสิ่งที่ฝันได้ทุกอย่างตามที่ต้องการเพราะฉันนอนตี 2ตื่นตี 5ฉันไม่เคยมีเวลานอนกลางวันไม่เคยได้กินข้าวตรงเวลาและไม่เคยได้กินอาหารแพงๆเพราะฉันมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นและฉันมีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ไม่ใช่มีเป้าหมายขอเงินคนอื่นไปวันๆหยุดขอเงินคนอื่นแล้วเอาเวลาเล่นโทรศัพท์ไปกดหาวิชาที่เหมาะกับตัวเองนะคะหรือจะดูฉันเป็นตัวอย่างก็ได้ฉันขายทุกอย่างทั้งของกินของใช้ถึงมันจะมีราคาถูกแต่มันก็พาให้ฉันมามีทุกวันนี้เคยมีคนพูดใส่หน้าฉันขายของราคาถูกหลักร้อยแบบนี้ขายได้อะไรหรอเหนื่อยเปล่าถ้าเป็นเขาคงไม่ทำให้เหนื่อยฉันท้ออยู่1เดือนและคิดหาอย่างอื่นทำก็ไม่ได้เพราะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันคือความสุขและเป็นตัวตนที่แท้จริงของฉันสู้ๆนะทุกคนต้องอดทนทุกเวลาแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการหลังจากที่ข้อความดังกล่าวได้มีการโพสต์ผ่านทาง Instagram ทำให้มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์และชื่นชมให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก